โอเค Good morning student class. สวัสดีตอนเช้านะคะนักเรียน Today we will learn about A to Z sound. การออกเสียง A ถึง Z ในภาษาอังกฤษนะคะครูเกดขอยกตัวอย่างอย่างเช่น ภาษาไทย มี 44 ตัวเลยนะ นักเรียนยังออกเสียงถูกเลย A ถึง Z มี 26 ตัว ออกง่ายๆ ภาษาไทยคุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่น กอไก่นักเรียนก็บอกว่า กออ่านว่ากอ ขอไข่นักเรียนก็บอก ขอ อ่านว่าขอ คอควายนักเรียนก็บอกคออ่านว่าคอ นักเรียนดูนะคะ เราจะเริ่มการออกเสียงกันนะคะ A อ่านว่าแอ B อ่านว่าเบ C อ่านว่าเค D อ่านว่าเด E อ่านว่าเอ F F fish ปลานะคะ F อ่านว่าเฟ G อ่านว่าเก H hat หมวกนะคะลูก hat หมวกให้นักเรียนอ่านว่า H ไม่ H นะลูก H H อ่านว่าเฮ I อ่านว่า E J อ่านว่า J J K คล้ายว่าวนะคะลูก K อ่านว่าเค L lion สิงโต L อ่านว่าเล M M ปิดปากนะลูก M อ่านว่าเม N ปากเหยียดเลยลูก N อ่านว่าเน M กับ N ตัว M เราจะปิดปากแน่นเลย M อ่านว่าเม ส่วนตัว N ปากจะเหยียด N อ่านว่าเน O อ่านว่าอ P อ่านว่าเพ Q Q Queen พระราชินี Q อ่านว่าขวขว R ลิงแหวน R อ่านว่าเร R อ่านว่าเร S อ่านว่าเซหนูชี้ที่ตัวมันก็ได้นะคะลูก ถ้าเราชี้ที่ภาษาอังกฤษเราจะไม่จำภาษาไทยเราจะไม่จำตัวมัน S อ่านว่าเซ T อ่านว่าเท U อ่านว่าอะ V อ่านว่าเว W อ่านว่าเว V กับ W จะเสียงคล้ายๆกัน แต่ V ตัว V นะคะลูก ตัว V มันจะปากมันจะขึ้นไปข้างบนหน่อย มันจะแตะข้างบนหน่อย V V V อย่างเงี้ยค่ะ X อ่านว่าเกิส เกิส X xylophone X อ่านว่าเกิส Y อ่านว่าเย C Z C C Z zebra ม้าลาย C Z C Z zebra ม้าลาย มันจะออก ทำไม เอ้าครูเก๋นี่มัน Z ทำไมว่า C เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันออกเสียงเซเราก็เรียกว่า C Z zebra ม้าลาย C อ่านว่าเซโอเคนะคะนักเรียน ไม่ยากเลย ฝึกอ่านทุกวันได้แน่ๆ นะคะ คุณครูเกดเป็นกำลังใจให้ ค่ะ Goodbye, see you again next time ค่ะ.